ที่สำคัญในการช่วยความรักของเรายืนยาวนะคะระหว่างสามีภรรยา มีข้อหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะไม่นึกถึงนะคะแน่นอนทุกคนรู้ว่าการใช้เวลาด้วยกันเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาแต่รู้ไหมเวลาที่แยกกันนะคะนั่นก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยมันสำคัญที่แต่ละฝ่ายมีอะไรในชีวิตที่เป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอิสระอาจจะเป็นกิจกรรมหรือ hobby หรือความสนใจของแต่ละฝ่ายที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้สนใจมากพอเราไปทำสิ่งนั้นแล้วกลับมาเจอสามีภรรยาเราก็รู้สึกสดชื่น <laughs> เราก็รู้สึก happy ที่ได้เจอกันอีกนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างสำหรับแมรี่มีกิจกรรมที่บางทีก็ไปกับเพื่อนไปทานข้าวด้วยกันหรือว่าอ่านหนังสือด้วยกันนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่คุณบัณฑิตจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ <laughs> แต่ที่เราไปกับเพื่อนอ่านหนังสือกับเพื่อนมันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของเราเสียหายจริงๆแล้วมันทำให้แมรี่รู้สึกว่ามีพลังว่าได้เจอเพื่อนผู้หญิงพอกลับมาที่บ้านเจอสามีก็ยิ่งมีความสุขนะคะสามีเขาก็มีกิจกรรมของเขาเขาชอบดูหนังบางเรื่องที่แมรี่ไม่สนใจไม่อยากจะดูนะคะเขาก็ไปดูกับเพื่อนเขาเขาก็มีความสุข happy ของเขาแล้วก็ happy ที่เราไม่ต้องไปดูนะคะ <laughs> แล้วพอกลับมาเจอกันก็ทั้งคู่ก็ happy ด้วยกันนะคะมันไม่ผิดที่จะทำกิจกรรมแยกกันเป็นบางครั้งนะคะ เพราะมันทำให้ความสัมพันธ์เข้มแข็งขึ้นในระยะยาวนะคะเรื่องนี้แมรี่เคยพูดไว้ในหนังสือเสียงนะคะสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดเป็น47ข้ออมตะแห่งความรักคู่นะคะดึงมาจากปรัชญาแล้วก็หนังสือดังๆของโลกนะคะที่เกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ที่สำคัญสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุด
และสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดนะคะ audio ชุดนี้นี่ก็ได้เปลี่ยนชีวิตคู่หลายๆคนเลยให้มีความสุขขึ้นและดีขึ้นหนึ่งในนั้นก็นั่งอยู่กับครูตรงนี้แล้วนะคะดร.ธมิตาเพชรแท้นะคะหรือว่าครูแทมมี่นะแทมมี่เล่าให้ครูฟังหน่อยสิได้ฟังแล้วมันเป็นยังไงยังไงคะ
มันทำให้ความรักที่มีต่อกันมันมากขึ้น
อืม
แล้วโฟกัสได้ตรงจุดว่า
อืม
อะไรที่สำคัญที่สุด แล้วความสุขของเราอ่ะ
อืม
เกิดจากเราสองคน แล้วมันต่อยอดไปในทางที่ดีมากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งการให้กรอบของคนภายนอกเข้ามา
อืม
มันชัดเจนมาก
อืม
แต่ต้องขอบคุณอาจารย์บัณฑิตและคุณเมลี่นะคะ
อืม
ที่ทำซีดีนี้ขึ้นมา
ใครที่อยากจะให้ชีวิตคู่นะคะมีความสุขแล้วก็มีพลังส่งเสริมซึ่งกันและกันมากๆเลยครูเอ๋แนะนำเลยค่ะ audio ชุดนี้สำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดถ้าอยากได้นะคะก็พิมพ์สนใจไว้ที่ท้ายคลิปนี้หรือว่าส่งข้อความเข้ามาใน inbox เพื่อสั่งซื้อกับทีมงานได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครูแทมมี่ แทมมี่ตาเพชรแท้ค่ะ
ครูเอ๋สุรัญญาครูของซุปตาสวัสดีค่ะ